จ้างกบก็มาไป
หน้าคือแง้มตีนกบนี่ยังจะกินกบเฮาขี้ลายตื้มอีกอยู่
กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพ้อกับอ่าวทอง Channel ครับผม ว่าสิมาหาใส่เบ็ดกบครับ เนี่ยไส้เดือนครับผม นี่ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วครับ ผมเลิกงาน6 โมงผมก็มาหาไส้เดือนอยู่ครับผมพอได้ไส้เดือนก็ออกมาหมายครับผม แต่ตอนฝนมันตกอ่ะผมมารอหาไต่ เขียดนะครับ เสียงกบมันหลาย ผมก็เลยว่าสิมาลองใส่เบ็ดเบิ่งครับผม ครับ ก่อนที่ลงไปปักเบ็ดก็ ปู่ย่าเอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินให้ลูกหลานมันมาเนี่ยเด้อ กึบครับผมยอมใจ มื้อนี้มาผู้เดียวครับผม ต้องมีแนวยอมใจในจังหน่อย ไปครับผม เดี๋ยวขอไปใส่ก่อน นี่แหละครับผมใส่เลาะลงไปนี่แหละ นี่เลยครับผม วิธีเกาะไส้เดือนของผมผมก็จะเกาะนี่ครับ ตัวนี้เป็นส่วนหัวครับผม ผมเกาะไต่หัวใจลงมาครับผมแถวคอครับ เกาะแค่รอบเดียวครับผม ให้ไส้เดือนมันดิ้น ไปครับผม มันเด้อ นี่แหละครับ ใส่เบ็ดกบแล้วก็ทำลานมันไว้ก่อน เฮ็ดลานเป็นแปลนครับผม ทำลานให้กบมันขึ้นมานั่ง เอาเป็นแปลนเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ไส้เดือนไว้ใกล้ๆน้ำหน่อย กันมดขึ้นครับ กันมดขึ้นเจาะไส้เดือนครับผม ครับ น้ำนี่มันก็เป็นน้ำคลองครับผม น้ำที่เขาปล่อยมาทำนากันครับ ผมก็ใส่เบ็ดปลาไว้นำครับผม ไม้สวยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ เพราะว่าเพิ่งมาลองครั้งแรกครับผม เดี๋ยวขอปักไปก่อนครับ เดี๋ยวจะปักบ่เสร็จ ครับผม จากการสันนิษฐานครับผม กบมันสิมักขึ้นมาอยู่แบบนี้ครับผม หม่องน้ำไหลจังซี่ครับ นะครับ น้ำมันไหลลงเนี่ย กบมันสิขึ้นมาหากินอยู่หม่องจังซี่ครับนะ เฮาก็ใส่ลักดัดทางมันไว้ตรงนี้ครับผม คอยลุ้นกันดูว่าจะมีแต้มให้หรือเปล่า ครั้งแรกของปีครับผม ครับ ผมเจอปลาช่อนอยู่ในไฟผมนะครับผม ผมบ่มีแนวเอาครับ เดี๋ยวผมว่าสิลองตกเบิ่ง
บ่กินครับผม ถอยครับ ถอย บ่กิน
มีวิธีเดียวครับผม ต้องเล่นบทโหดกับมันเลยครับ สวยงามครับ ครับ เข้าเต็มหัวพอดีครับผม ใส่งามๆเลยครับผม หมานมาแต้มแรกแล้วครับ บ่ได้หมานจากเบ็ดเด้อครับผม <laughs> เอามีดสับเอาครับ เอา ก็ถือว่ามีแต้มครับ ใสสวย มันปะน้องพร้อมกับพี่ ถ้าจะให้ดี มาทั้งพี่ทั้งน้อง ถ้ามีปลาสิ โอเคครับ ถือว่าน่าจะมีโต มีลุ้นอยู่ครับ เดี๋ยวขอไปเสียบเบ็ดต่อกันครับ มันสิเดิก
ไปแล้ว
<laughs> ว่าสิคุบเอาพี่น้องอยู่ใกล้ๆดีครับผมกบ เมียบอยู่ โดดดงดงไปพุ่นเลยครับบ่ทัน <laughs> เสียดายครับอ๋อบ่มีหยังครับผม ใส่เบ็ดไว้อยู่เดี๋ยวมันก็มากินเบ็ดเฮา <laughs> ครับ บัดนี้ผมสิกู้กลับเลยได้ครับผม ตอนไปใส่ก็เห็นกบใหญ่ตัวหนึ่งโอ้บักใหญ่ครับ หมูบอยู่ ตอนแรกมันบ่ตื่นหรอกครับผมเปิดแฟลชโทรศัพท์บัดนี้มันตื่น ว่าสิ ให้พี่น้องได้เห็นน่ะนะ ว่าสิ คุบจับปั๊บสิน่ามันมุดน้ำครับหัวมันมุดในน้ำอยู่ผมก็นึกว่าสิบ่ตื่นผมก็เลยเปิดแฟลช มันละโดดย่างไปเลยวะเนี่ย <laughs> ฮะบ่เป็นหยังครับผม ก็รู้แล้วว่าแถวนี้มีกบ เดี๋ยวมารุ่น หาไส้เดือนมาดีๆเลยไส้เดือนบ่มีครับบ่ได้ยามเลย นี่ครับนี่ ดูปลาอะไรดึงครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับผม ดูมันดึงครับผม ดึงยิบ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 โอ้ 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 ใสสวยครับผม แนว ปลาหมอใสสวยๆ หนึ่งแต้มครับผม หลังที่คาดหวังไว้ว่าจะมีตัว ไม่มีครับผมหมดกิน <laughs> หมดกินหมดแล้ว แต่ปลามีแน่ เพราะท่านอยากใส่เบ็ดปลาครับปูหลาย มองเห็นกับปูหลายแฮะ เบ็ดปลาหลังนี้มีดึงครับมีดึงโอ้ ใสสวยครับผม ปลาหมอ ปลาหมอนาครับผม ปลาไม่ได้ครับนี่ เห็นน้องกระปูสองตัวกำลังว่าสิมากินปลาเลยครับผม ครับ มีปูอยู่สองตัว กำลังมาวนปลาผมอยู่ครับผม เมื่อกี้นี่ แต่มาสาก็หนีบ่เหลือครับ เพราะว่าปลาเริ่มหางกุดไปแล้ว นะ อย่านะ ไอ้กระปู หลังนี้ว่าจะหวังผลสักหน่อย แต่ยังบ่มีโตครับ ยังไม่มีตัวเลย เดี๋ยววันหลังมาแก้มือใหม่ หลังนี้เบ็ดปลา มีอะไรไหม โอ้ เหยื่อร่อน เหยื่อร่อนไปแล้วครับ เบ็ดปลา หลังนี้มีตัวหรือเปล่า มีตัวครับ เมื่อกี้ผมเห็นคันขยับอยู่ครับผม ดูว่าเป็นปลาอะไรครับ น่าจะปลาหมอเหมือนเดิมครับ ปลาหมอ อู้ ใสสวยครับปลาหมอ โอ้ ครับ ปลาเข็งใส่งามๆเลยครับผม หรือว่าปลาหมอบ้านเรานั่นเอง โอ้ ใส่สวย ใส่สวย ฟังนี่ปลาตัวงามครับ เก็บแต้มครับ ปลาหมอใส่สวยๆ มีหมอมาสามแต้มครับ แล้วก็ช่อนแต้มหนึ่งครับ หลังนี้ยังเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผมจะยามไปก่อนเด้อครับผม ยามไปเดี๋ยวผมกู้กลับคืนมา กบตัวนั้นบ่กลับมากินเลย กบไซส์สวยๆ นะครับ การหาอยู่หากินของเฮาก็สิประมาณนี้ครับผม ได้แน่บ่ได้แน่ บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้ผมก็มาเบิ่งกบครับ เห็นกบมันฮ้องหลาย ตัวนี้มีฮอยกินครับ เนี่ย กบแท้ครับ พลาด พลาดไปได้ยังไงครับเนี่ย เอา เหลืออยู่แค่สองหลังครับ เดี๋ยวเบิ่งกะบ่มีกำลังใจแล้วแหละ เบิดแล้ว เบ็ดเราหมดแล้ว เบ็ดปลาเป็นยังไง เบ็ดปลาก็คือมีฮอยกินอยู่ดอก หลัง พุ่นเป็นยังไง หลังนี่ก็ แถวนี้มันมีอหย่างกินครับ เหงื่อมันค่อนข้างจะ มีห้อยหยังกิน คันนี้ครับ ล่วงล่วงล่วง หลังนี้อยู่ข้างทาง มีปลาหมอมาหนึ่งแต้ม ตายเจอครับ ครับ ลงไปพันหญ้าครับ ลงไปพันหญ้าตายเลยครับ ปลาหมอไซงามๆเพิ่มมาอีกแต้มครับ ถึงจะแต้มไม่ใหญ่แต่ก็พอมีแต้ม สันดอกว่า ครับ นี่แหละครับผม สำหรับเบ็ดเท่ากับ กู้เบ็ดแล้ว กู้เอาเบ็ดแล้วครับผม เบ็ดประมาณ ใส่ไปประมาณ40หลังครับ ตั้งใจว่าสิมาหารอใส่เบ็ดกบครับผม พ่อกบตัวหนึ่งกบตัวบกใหญ่หนึ่งครับ หมูบอยู่น้ำปลาเขา ว่าสิจับเอาครับ จับบ่ทันครับผมเปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วมันตื่นมันก็เลยโดดหนี แต่นี่เขาก็ใส่เบ็ดปลาแกมไปน้ำเนาะ ใส่แต่เบ็ดกบเบ็ดกบบ่ได้กินก็ใส่เบ็ดปลาแกมไปน้ำ ได้ปลาหมอมา4แต้มครับผม กับปลาคอตัวหนึ่งครับปลาคอนี่ ใส่มาตรการ โหดในจังน้อยครับผม ซับเอา <laughs> ฮะ บอกถึงว่าหมานบ่หมานครับมื้อนี้ แต่บอกถึงว่า ได้กับเขาบ่ได้ครับ ได้กับเขาไปมือหนึ่งครับผม ได้กับเขาไปมือหนึ่งว่ามี ปลาเข็งมา4แต้มครับกับปลาคอแต้มหนึ่ง มื้อนี้ผมก็สิขอตัวลาไปซ้ำนี่แล้วครับผม เดี๋ยว ผมมาเลาะใหม่มารุ่น หาใส่เดือนดีๆก่อนมื้อนี้ใส่เดือนบ่พร้อมครับ นี่ก็ลาไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ กับปลา5แต้ม กลับแล้วครับผม